คนเก่าเล่าเรื่องเล่าเรื่องประวัติศาสตร์วันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2524 เวลาประมาณ 02:25 น.กองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำริน ซึ่งเป็นกองกำลัง ผสมระหว่าง กองกำลังของทหาร กัมพูชาและเวียดนามได้เข้ามาลุกล้ำอธิปไตยเขตแดนประเทศไทย ซึ่งตอนนั้นลัทธิคอมมิวนิสต์ก็ได้แผ่ขยายเข้ามา จนประชิดชายแดนไทยแล้ว ทางเวียดนาม ต้องการที่จะยึดครองประเทศไทยและเปลี่ยนให้เป็นคอมมิวนิสต์เช่นเดียวกัน จากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่บริเวณด้านใต้ของหลักเขตที่ 31 ห่างประมาณ 700 เมตรในพรมแดนไทย ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านสะแง อำเภอตาพระยา จังหวัดปราจีนบุรี ตามวันเวลาดังกล่าวก็ได้มีทหารแนวร่วมเวียดนามเฮงสำรินจำนวนหนึ่ง ได้ฉวยโอกาสในยามค่ำคืนได้รุกล้ำเข้ามายังชายแดนไทย พร้อมกันนั้นทางทหารเวียดนามเฮงสำรินก็ได้ระดมยิงโดยเครื่องยิงจรวด RPG พร้อมทั้งปืนอากาศปืนเล็กยาวอย่างหนาแน่น ซึ่งเป็นกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์อยู่นั้น การต่อสู้รบก็เป็นไปอย่างดุเดือดรุนแรง ฝ่ายไทยก็ได้ร้องขอให้ขอกำลังเพิ่มเติม โดยทางกองกำลังหน่วยเหนือก็ได้ส่งยานเกราะ V150 คอมมานโดเข้ามาช่วยเสริม อีกทั้งฝ่ายไทยยังได้ให้ใช้ ปืนใหญ่ระดมยิงสนับสนุนอีกด้วย จนกระทั่งเวลา ตี 4ทางกองกำลังของเวียดนามแห่งสำรินก็ได้ถอนกำลัง กลับไปในเขตแดนของ ซึ่งหลังจากนั้น ทางกองทหารไทยก็ได้เข้าไปเคลียร์พื้นที่ก็พบว่า ทางฝ่ายไทยนั้น ได้สูญเสียทหารไป2 นาย นั่นก็คือ จ่าสิบเอกเชาเจริญศิริและพลทองโพนนามมน อีกทั้งยังมีทหารที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือ สิบตรีจำนงป่าตาลนั่นเอง ส่วนความเสียหายของฝ่ายเขมรแห่งสำริน ส่วนฝ่ายความสูญเสียของฝั่ง เวียดนามแห่งสำรินนั้นไม่มีรายงานแต่อย่างใด ช่องคนเก่าเล่าเรื่องก็ขอสดุดีวีรกรรมของทหารกล้าไว้ณโอกาสนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องของเราด้วย ช่องของเราจะได้นำเอาวีรกรรมทหารกล้า มาเสนอต่อทุกท่านในเวลาต่อไป